สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับ พบกันอีกครั้งกับรายการดมมาเล่านะครับ วันนี้ก็ได้รับ request มานะ อยากจะให้ผมลอง review กลิ่นของ Le Beau Le Parfum ของ Jean Paul Gaultier นะครับ ซึ่งเป็นรูปขวดผู้ชายสีเข้มๆ เรียกว่าเป็นน้ำหอมที่ผมไม่มีนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณ Central Eastville ครับ เพราะว่าผมไปขอฉีดเพื่อดมมาเล่านะครับที่ Central Eastville อย่างนั้นถ้าใครอยากจะไปอุดหนุน ก็อยากให้ไปอุดหนุนที่ Central Eastville ให้เขานะครับ ใครอยากจะไปทดลองกลิ่น ผมก็คิดว่าก็สามารถจะไปลองกลิ่นที่เคาน์เตอร์น้ำหอม อันนี้เป็นของโซนห้างนะครับ เป็นน้ำหอมดีไซเนอร์แบรนด์นะครับ ดังนั้นโซนห้างก็จะมีขายอยู่รวมๆกันหลาย ๆ แบรนด์เลยนะครับ ไม่คิดไม่ฝันเลยเหมือนกันนะครับ ว่าจะได้มาดมมาเล่ากับซีรีส์ของ Jean Paul Gaultier นะ JPG หรือ Jean Paul Gaultier เนี่ยน้ำหอมที่โด่งดังก็คือ Le Male เป็นรูปผู้ชาย เป็นน้ำหอมที่คุณฟรานซิสเคอร์จองปรุงอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้จักมาตั้งแต่สมัยเป็น 20 กว่าปี แล้วก็ใช้มานานนะครับ แล้วก็เคยใช้แล้วก็ชอบโด่งดังมากน้ำหอมตัวนี้ก็คงเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คุณฟรานซิสเคอร์จองอ่ะ มีชื่อเสียงเลยนะครับ ก็คือ Le Male นี่เอง ตั้งแต่เขายังไม่ทำแบรนด์ MFK เลยนะครับเรามาเข้าตัวน้ำหอมตัวหลักของเราก่อน แบรนด์นะครับคือ Jean Paul Gaultier หรือ JPG นะครับ แล้วก็ชื่อน้ำหอมคือ Le Beau Le Parfum ความเข้มข้นเป็นระดับ EDP Intense นะครับ Eau de Parfum Intense ข้อมูลจาก Base Note นะครับ ตัว Le Beau Le Parfum เนี่ยออกวางจำหน่ายในปี 2022 ก็คือเมื่อสัก 2 ปีที่แล้วเองไม่นานนะครับ เราก็ต้องขอย้อนกลับไปหน่อยว่าอ้าวแล้วตัว Le Male เขาวางจำหน่าย 1995 เลยนะ ก็คือก่อนปี 2000 เลยเรียกว่าถึงตอนนี้น่าจะเกือบเกือบ 30 ปีแล้วนะ โอ้โห เรียกว่ายาวนานจริงๆ แล้วก็ตัว Le Beau ที่เป็นตัว Eau de Toilette เนี่ยวางจำหน่ายในปี 2019 นะครับ ก็คือ Le Beau ซีรีส์เนี่ยมันเพิ่งมามีทีหลัง แล้วต้องบอกเลยว่าแบรนด์ของ Jean Paul เนี่ยน้ำหอมในซีรีส์ที่เป็นหุ่นผู้ชายเนี่ยนะครับ ก็จะมีความงงกับชื่อนิดนึง เพราะว่ามันเคยมีน้ำหอมตัวที่ชื่อว่า Le Beau Man ก็คือ Le Male แต่เติม Beau ลงไปตรงกลาง เพราะคำว่า Le Male เนี่ยแปลผู้ชาย Le Beau เนี่ยมันแปลว่าความสวยงาม มันเลยเคยมีรุ่นพิเศษแบบ Le Beau Man ก็คือผู้ชายที่สวยงาม แต่เป็นกะลาสีแล้วก็ขวดน่าจะสีขาวๆนะครับถ้าจำไม่ผิด ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราพูดกันวันนี้นะ ก็ดังนั้นแล้วมาออก Le Beau เป็นรูปขวดใสและปิดใบไม้นะครับไว้ตรงจุดสำคัญเนี่ยก็เป็นการสื่อว่าจากเดิมเป็นกะลาสีแต่ Le Beau เนี่ยหมายถึงอดัมนะ Adam and Eve ที่เป็นผู้ชายคนแรกตามตำนานความเชื่อของทางคริสเขานะครับ ทีนี้เนื่องจาก Le Beau Le Parfum เนี่ยผมไม่มีขวดมาให้ดูได้นะ จึงต้องไปขอดม ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์มา แต่ผมมี Le Beau ตัวธรรมดาที่เป็น EDT ดังนั้นจะเอามาให้ดูกันนะครับมาดู packaging กันก่อน ของ Jean Paul เนี่ยกล่องเขาจะเป็นกระป๋องแบบนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยจริงๆนะครับ เป็นกระป๋องกลมๆนะครับ ก็แข็งแรงแล้วก็สวยเท่นะครับ อันนี้เป็นน้ำหอมขนาด 75 ml จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ ถ้า Le Beau Le Parfum เนี่ยเขาจะมีโลโก้ตรงนี้เพิ่มนะครับ แล้วสีก็อาจจะต่างไปหน่อยดูข้างล่างกันเป็นยังไงบ้าง ข้างบนไม่มีอะไรนะครับ เปิดมันจะเป็นด้านล่างนะครับต้องระวังนิดนึงนะเนี่ยเปิดดีๆเปิดขึ้นมานะครับจะมีฐานแดงเป็นกำมะหยี่ นี่ครับแล้วก็มีน้ำหอมวางอย่างนี้สวยงามแข็งแรงดีเนี่ยเห็นไหมครับดีเลยนะมันดูแบบทำมาดีมากนะหรูหราสวยนะครับ ตัวนี้คือ Le Beau EDT นะไม่ใช่ Le Parfum นะครับถ้า Le Parfum เนี่ยข้างบนเขาจะเป็นสีเข้มแบบปิดด้านบนไม่ใสจะดำๆลงมาแล้วข้างล่างก็จะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็จะปิดใบไม้เป็นสัญลักษณ์ว่าหมายถึงอดัมผู้ชายคนแรกนั่นเองอันนี้ฐานกำมะหยี่นะครับ ขวดของเขาเนี่ยด้านหน้านะครับ อันนี้ตัวอย่างเป็นตัว Le Beau ธรรมดานะครับ ให้ดูเปรียบเทียบกันมันก็จะคล้ายๆกันนะแต่สีมันจะต่างว่าจะเป็นทรงของผู้ชายแต่ว่า จากเดิม Le Male เขาจะเป็นกะลาสีเขาจะมี curve ของความนุ่มนวลของกล้ามเนื้อแต่ว่า Le Beau เนี่ยโมเดลมันจะเหลี่ยมมันจะมีการหักมุมแบบแสดงถึงความแบบแข็งแกร่งอะไรแบบมากกว่าแล้วมันก็ดูเหมือนไม่ใส่เสื้ออะไรแบบนี้นะ น้ำหอม หุ่นแบบนี้ของ Jean Paul เนี่ยเขาจะไม่มีฝาปิดนะครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้ถูกต้องแล้วบางคนถามว่า เอ้ยฝาน้ำหอมไปไหนต้องบอกว่ามันไม่มีครับมันเป็นแบบนี้เลยเขาก็จะเหมือนแบบตรงนี้เหมือนเป็นหุ่นที่เป็น mannequin เนี่ยที่เป็นหุ่นรองเสื้อพวกนั้นนะครับก็จะไม่มีศีรษะก็จะเป็นแค่แบบนี้แหละและแต่จะมีที่เป็นเหมือนปลอกคอซึ่งดูเซ็กซี่มากอันนี้นะครับ เจ้าปลอกคอเนี่ยมันจะดึงออกมาได้มันเป็นตัวล็อกกันการเผลอกดเวลาใช้จริงเราก็ต้องดึงออกมา แต่มันก็เท่ดีอ่ะก็เก็บเอาไว้นะครับแต่ปกติก็ไม่ใส่หรอกถ้าใช้บ่อยๆก็ปล่อยไว้แบบนี้ก็จะเป็นอะไรที่คนที่ไม่เคยใช้ Le Male หรือซีรีส์ของ Jean Paul ก็คงจะงงว่าฝาหาย <laughs> ฝาไปไหนน้ำหอมชาวบ้านเขาต้องมีฝาครอบใช่ไหมอันนี้เขาจะไม่มีอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ถ้ามีนี่ก็คือแปลกนะ อันนี้ก็ Le Beau Le Parfum ก็จะหน้าตาหุ่นเดียวคล้ายๆกันนะสีต่างเฉยๆนะครับอาจจะมีรายละเอียด detail บางอย่างต่างโอเคเอามาให้ดูกันให้ดูเฉยๆนะครับข้างล่างก็อาจจะมีแบบ ข้อมูลอะไรอยู่บ้างจะมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับ packaging เราไปเอา Le Beau ธรรมดามาให้ดูกันพอเป็นไอเดียนะครับมาดูบทบรรยาย inspiration ของแบรนด์กันบ้างมีนะ ซึ่งจะอ่านให้ฟังอาจจะได้ get ว่า Jean Paul Gaultier เขาออกแบบและเขาวางตัว Le Beau Le Parfum เนี่ยเอาไว้เป็นคอนเซปต์แบบไหนนะครับ การเรียกร้องให้ประสาทสัมผัสเนี่ยลุกขึ้นต่อต้านนะ Le Beau Le Parfum เปิดประตูสู่สวนอันหรูหราของ Jean Paul Gaultier อันนี้ก็คือล้อเลียนกับสวนอีเดนนั่นแหละผมคิดว่านะครับของ Adam and Eve นั่นแหละเผยความเป็นธรรมชาติที่เข้มข้นที่สุดของชายคนแรกที่รู้วิธีใช้พลังแห่งการดึงดูดของเขาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ร่างกายที่สลักไว้อย่างประณีตเปล่งประกายในเฉดสีครามเข้มยามเที่ยงคืนนำพาเราเข้าสู่ดินแดนอันลึกลับของเขา น้ำหอมต้องห้ามนี้การันตีความตื่นเต้นที่ทำให้เสพติดได้อย่างท้าทาย การต้านทานต่อความหอมเย้ายวนนี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะทำได้ นี่ก็จัดกันขนาดนี้เลย อันนี้คือ inspiration ของน้ำหอมของเขา แล้วก็มีคำอธิบายเกี่ยวกับกลิ่นเพิ่มเติมของ Official อีกนะครับว่าชวนหลงไหลอย่างผิดบาป หยิบยกมาจากสวนเอเดนของผู้สร้าง หมายถึงผู้สร้างโลกอะไรแบบนี้นะครับ กลิ่นเสน่ห์หอมแบบไม้ของ Eau de Parfum ที่เข้มข้นนี้ มีเพียงความต้องการเดียวคือการล่อลวงคุณ ขิงอันสดชื่น ambergris ที่เย้ายวน และ sandalwood ไม้จันทน์ที่เข้มข้นล้วนเป็นเอกลักษณ์ของกลิ่นหอมชวนเสพติดนี้ และไม่ลืมกลิ่นหอมหวานอย่างเจ้าเล่ห์ของถั่วตองก้าหรือ tonka bean นั่นเอง อันนี้คือบทบรรยายของ Official ไปดูโน้ตกันนะครับว่าโน้ตเขาเนี่ยบอกมายังไงและแน่นอน Official เนี่ยเขาจะ อธิบายตัว Le Beau Le Parfum ว่าเป็นน้ำหอมประเภท Woody Amber นะครับคือเป็นกลิ่นไม้แบบอบอุ่น ในขณะที่คนถามผมก็จะเทียบให้ว่า Le Beau ธรรมดาเนี่ยเขาอธิบายว่าเป็น Woody Aromatic นะครับก็จะไม่ได้แบบหนักเป็น Amber ขนาดนั้น และใน Official บอกโน้ตไว้ครับ แต่บอกไว้น้อย อันนี้คล้ายๆกับ MFK ก็คือจะบอกไว้แค่ตัวหลักๆ เท่านั้นนะครับ ก็จะบอกไว้ว่า top เขาจะเป็น Coconut Wood Accord ก็คือไม้ของมะพร้าวประมาณนี้นะครับ ก็มีทั้งความหอมหวานของมะพร้าวกับไม้ Middle จะเป็น tonka bean ถั่ว tonka base จะเป็น santalwood wood ไม้ santal ก็คือ ล้อไปหา sandalwood นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็เชื่อว่าคนก็คงจะสงสัยว่า แล้วไอ้เจ้า Le Beau ธรรมดาโน้ตมันเหมือนกันไหม Official บอกไว้คล้ายกันมากครับ แต่ดัน step ก็คือเหมือนกับว่า top ของตัวธรรมดาที่เป็น EDT นะเขาจะเป็นเบอร์กามอตแต่ middle เขาจะเป็น coconut wood ซึ่งของ Le Beau Le Parfum มันจะเป็น top ใช่ไหมครับ แล้วของตัว EDT เนี่ย base เขาคือ tonka bean จบที่ tonka bean แต่ตัว Le Parfum เนี่ย tonka bean เป็นตรงกลาง แล้วเขามี base เป็น santalwood อีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าตัว Le Parfum เนี่ยมันเข้มมาเข้มแน่นอนนะครับ และตัว EDT เนี่ยเขาก็จะอ่อนบางกว่าเนี่ยดูจากโน้ตการเรียงการนำเสนอเนี่ยก็พอจะเข้าใจตรงนี้ได้ อย่างไรก็ดีครับ นั่นคือคำบรรยายของ Official มา JayJarern บ้าง เรามองว่ายังไงนะ ไปลองดมมาแล้วมาเล่าให้ฟังกัน วันนี้จริงๆอ่ะผมเน้นตัว Le Beau Le Parfum นะเพื่อตอบโจทย์คนที่อยากรู้ แต่ว่าอย่างที่บอกผมก็เชื่อว่าคนเนี่ยก็มีคำถามแน่ๆว่ามันต่างกับตัว EDT ยังไง ดังนั้นผมก็จะพูด 2 ตัวไปด้วยกันนะครับ แต่หลักจะหนักไปที่ Le Parfum ตัว Le Parfum เนี่ยตอนที่เราฉีดไปครั้งแรกนะครับ ความรู้สึกเนี่ยเราจะนึกถึงกลิ่นคล้ายๆกับตัว Le Beau แต่เข้มกว่า ก็คือเราจะได้กลิ่นหอมหวาน ความมะพร้าวนะครับ แล้วก็ความหวานความ tonka มันมาด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็มีความไม้ๆหน่อยๆนะครับ แต่ความหอมหวานจะมาก่อนเราก็จะรู้สึกว่า เออ ก็โอเคนะ ดูเหมือนเป็น Le Beau ที่เข้มข้นขึ้น แต่มันจะเป็นอย่างนั้นนะอยู่แค่ประมาณ 5 นาที 10 นาทีเท่านั้นเอง หลังจากนั้นตัวจริงของเขาจะออกมาแล้วครับ กลิ่นหลักที่น่าสะพรึงของ Le Beau Le Parfum คือกลิ่นของตัว santal นั่นเองก็คือกลิ่นไม้ที่เป็นตัว base ของเขา ผมรู้สึกว่าตั้งแต่หลัง 10 นาทีไปจนถึงชั่วโมงแรกเนี่ย กลิ่นไม้ตัว santal เนี่ยก็จะออกมามีบทบาทเยอะมาก แล้วก็มีความแบบเข้ม แล้วก็มีความฉุน มีความไม้นะครับ มีความเท่ นึกถึงความแบบ tobacco นิดๆอ่ะแต่มันก็ยังไม่ถึงกับผมทนไม่ไหวนะ แต่มันก็ไม้เข้มเลยอ่ะ นั่นคือกลิ่นที่ตัว Le Beau EDT อ่ะไม่มีนะครับ มันต่างตรงนั้น คือ Le Beau Le Parfum มีกลิ่นที่ Le Beau มี แล้วเพิ่มความไม้เข้าไปให้มันเข้ม จึงทำให้ตัว Le Parfum เนี่ยความหวานมันจะรู้สึกว่าน้อยลง ความสดใส drop เลยนะครับ มันจะไม่สดใส มันจะไม่สว่าง มันมาหนัก มันมาเข้ม มันมาเย้ายวน มันมามืดนะครับ มันมาแบบเสน่ห์ จริงๆอ่ะมันเป็นน้ำหอมที่เท่นะ แล้วก็ผมคิดว่าวิธีการมองมันต้องมองที่ performance performance มันอ่ะดีแน่นอนครับ ก็คือ projection ดี ผมมองว่าประมาณแบบ 40 ถึง 50 เซนอ่ะพอได้เลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันแรงนะครับ เป็นน้ำหอมที่เราไม่ควรดมใกล้ๆแบบนี้ จริงๆน้ำหอมอะเราไม่ได้ฉีดเอามาดมอย่างนี้อยู่แล้ว เราฉีดเนี่ยกลิ่นมันก็จะออกมาให้เราได้กลิ่น แล้วก็ให้คนอื่นได้กลิ่น ข้อควรระวังเนี่ยคือการฉีดตรงๆด้านหน้าที่ทำมันระเหยหรือฉีดใกล้ๆที่ทำให้เราได้กลิ่นมันตลอดจะทำให้เราเวียนหัวได้เพราะมันจะฉุนมาก การใช้มันก็ต้องระวังแบบฉีดให้มันห่าง อย่าดมตรงๆ แล้วก็อย่าดมมันตลอดนะครับ เพราะว่ามันเข้มข้นสูงจริงๆ ถ้าเราใช้มันอย่างเหมาะสม ผมคิดว่ามันเป็นน้ำหอมตัวที่ตอบโจทย์ในด้านของ performance ความเข้มข้นความแรงและ projection ได้ดี สร้างภาพลักษณ์เรื่องของความมีเสน่ห์ นะครับ ความเย้ายวนตามคอนเซปต์เขาเลยก็คือถือว่าตรง แล้วถ้าเทียบกับ character เขาก็จะมีความหล่อเท่ ความแบบหวานมัน drop ไปอ่ะ เพราะว่าไม้มันมากลบนะครับ ก็เป็น character ของผู้ชายเท่ๆที่เรียกว่าไม่หวานน่ารักแบบ Le Beau นะครับ ความน่ารักมันก็จะลดลง ทีนี้ถ้าเทียบไปหา Le Beau บ้างอ่ะแล้วตัว Le Beau เป็นยังไง ตัว Le Beau เนี่ยมันจะเป็นหอมหวานแบบมะพร้าวนะครับ แล้วก็ไม้ด้วย แต่มันจะอ่อนๆกว่ามากเลย แล้วมันก็จะให้ความแบบสดชื่น มีความทะเลนิดๆ tonka bean ก็มีความหวานกลิ่นของเขาเนี่ยคือกลิ่นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ก็มีความดูเย้ายวนมีเสน่ห์ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเนื่องจากเป็น EDT ดังนั้นการติดทน projection อะไรเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะเบาๆ มันก็จะไม่ฉุนมาก ดังนั้นการฉีดเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันใช้ง่ายกว่านะครับตัว Le Beau นะ แต่ตัว Le Parfum เนี่ยก็คือเข้มข้นอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วพอเวลาผ่านไปเข้าสู่ชั่วโมงที่2นะนี่ผมฉีดมา 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมพบว่าความเข้มข้นมันก็จะ fade ลงไปบางส่วน แต่ความหวานอ่ะมันก็ลดลงไปด้วย เหมือนเนื้อกลิ่นหลักของ Le Beau Le Parfum อ่ะคือกลิ่นไม้ที่เป็น base ของมัน ที่เป็นตัวชูโรง แต่ความหวานความหอม coconut wood เนี่ยที่คล้ายๆของตัว Le Beau หลักเนี่ยเป็นตัวประกอบเฉยๆนะครับ กลิ่นมันก็ยังมีแต่มันจะเบากว่ามันจะน้อยกว่ามากนะครับ ผมฟัง review จากยูทูบเบอร์ฝรั่งหลายคนเหมือนกัน ก็แล้วแต่คนชอบเลย บางคนก็คือชอบ บางคนก็คือไม่ชอบ เพราะบางคนเนี่ยเขาชอบ Le Beau EDT แบบเดิม เขาอยากให้มันเข้มขึ้น แต่พอมันมีไม้เข้ามาเพิ่ม เขาก็รู้สึกว่าเอาไม้มาทำไม เขาไม่อยากได้ เขาอยากได้แค่ให้ตัวกลิ่นหลักมันเข้มขึ้นเท่านั้น Jean Paul ทำออกมาแบบนี้ เรียกว่าสำหรับคนที่อยากได้ Le Beau แบบเดิมเลย ไม่อยากได้กลิ่นแปลกปลอมอื่นเข้ามาแค่อยากให้มันเข้มขึ้นเนี่ยไม่ตอบโจทย์นะครับ คุณจะได้กลิ่นที่คุณอาจจะไม่ได้ต้องการมันมาด้วย แต่ถ้าใครที่อยากให้ Le Beau เดิมมันแมนขึ้น มันเท่ขึ้น มันดูน่าค้นหา มันดูมีเสน่ห์ขึ้น แล้วก็ติดทนขึ้นด้วย ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะครับ performance นี่ สบายนะครับ มั่นใจมากกับความเข้มข้นระดับ EDP Intense ของเขา เรื่องฤดูกาลในการใช้งานนะครับ ผมคิดว่าหน้าร้อน ไม่ได้ใช้ตอนเช้าตอนกลางวันนะครับ ก็จะเป็นช่วงกลางคืนที่มันไม่ร้อนมากเนี่ยน่าจะดีกว่า ที่อากาศเย็นโอเคแน่นอนกับน้ำหอมกลิ่นเข้มๆแบบนี้ ใส่ไปที่ทำงานผมคิดว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ มัน projection มันแรงแล้วกลิ่นมันก็แรง คือกลิ่นที่ใส่ไปที่ทำงานแล้วอาจจะสร้างปัญหาได้ง่าย ก็คือพวกกลิ่นไม้หนักๆเข้มๆฉุนๆนะครับ ใส่ไปเดทไปเที่ยวไปกินข้าวกลางคืนอะไรได้อยู่แล้ว แล้วก็แน่นอนครับ Le Beau Le Parfum ใส่ไปพวกผับไนท์คลับอะไรแบบนี้ได้แน่นอน ผมว่าออกแบบมาเพื่อกันนั่นแหละ เพราะว่าคอนเซปต์เขาก็คือ เย้ายวนดึงดูดใจนะครับ แล้วความเข้มรุนแรงเขาไม้ที่แรงกับ projection performance เขาก็เอามาสู้กับพวกนั้นอยู่แล้วสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับ แน่นอนน้ำหอมของ Jean Paul เนี่ยเขาจะค่อนข้างแบ่ง body นะมีความแบ่งเพศชัดเจนมากอะทั้งพรีเซนเตอร์ทั้งขวดเป็นผู้ชายไปเลยเป็นผู้หญิงไปเลย แต่จริงๆอะผมก็เคยได้ยินว่าผู้หญิงบางคนก็ชอบใช้ Le Male นะครับที่เป็นหุ่น body ผู้ชาย มันน้ำหอมมันไม่มีเพศหรอกมันแล้วแต่เราจะใช้นะครับแต่ถ้าพูดโดยปกติก็ออกแบบมาตั้งใจให้ผู้ชายใช้นั่นแหละสำหรับตัว Le Beau Le Parfum นะครับสำหรับอายุ ผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่น้ำหอมสำหรับวัยรุ่นแน่ๆใส่แล้วมันก็จะดูแก่นะก็สำหรับคนทำงานหนุ่มๆแบบทำงานแล้วอะครับ first jobber 30 up 30 ไป 40อะได้อยู่แล้ว 25 26 27 ก็ยังได้อะมันก็ได้แล้วล่ะคนทำงานนะครับสำหรับผู้ชายที่กำลังแบบหนุ่มโสดอะไรแบบเนี้ยแบบต้องการแบบมีเสน่ห์แล้วก็ต้องการแบบดึงดูดความสนใจตามโจทย์ของน้ำหอมเขาเลยนะครับความคิดเห็นส่วนตัวของผม ก็ผมมี Le Beau เห็นไหมครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะผมชอบ body design ขวดมาก รู้สึกว่าเฮ้ยจาก Le Male น่ะมันเป็นกะลาสีเราเห็นมาจนเบื่อแล้ว แล้วก็เคยมีนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก็บขวดเอาไว้เนาะเสียดายเหมือนกัน แต่ตัว Le Beau เนี่ยเอ้ยมันดีไซน์มันเท่มากเลย ออกแบบสวยมากนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบ ผมก็รู้สึกว่าอยากจะมีเก็บไว้นะครับ แต่ว่าถามว่าตัว Le Beau EDT เนี่ยกลิ่นก็ไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่ ดังนั้น Le Beau Le Parfum เนี่ยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ favorite นะครับ ถามว่าหอมดี แต่แน่นอนการที่มันเป็นกลิ่นเข้มฉุนไม้เนี่ยผมไม่ชอบแนวนี้อยู่แล้ว ผมไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ก็เป็นกลิ่นที่หอมนะ ผมนึกได้ว่าความหวาน แล้วก็การที่มันมีไม้มาหนักๆเป็นกลิ่นหลักท้ายๆเนี่ยทำให้นึกถึงน้ำหอมตัวนี้เป็น niche brand อีกตัวหนึ่งนะครับ ของ Parfums de Marly นะตัว Layton Exclusive ตัว Layton ปกติเนี่ยมันก็แรงเข้มแต่มันจะหวาน ในขณะที่ตัว Layton X เนี่ยมันจะมีความไม้ซึ่งมันก็จะหล่อเท่ แต่บอกเลยว่า performance เทียบกันไม่ได้เหมือนกันนะครับไอตัวนี้เนี่ยแรงกว่าแบบ 3 เท่าอ่ะ คือตัวนี้โหดมากผมมึนเลยนะครับ เพราะผมก็ใช้ไม่ได้ ผมชอบมากเลย แต่ผมไม่ไหวนะ Layton ก็ค่อนข้างรุนแรง แต่ character เขาคล้ายจริงๆ ตัว Le Beau Le Parfum ทำให้ผมนึกถึง Layton X นะครับ ใครลองไปผ่าน Atelier de Prestige ก็ลองไปดมดูว่าเออรู้สึกยังไงนะครับ ผมรู้สึกว่าไอ้ตอนที่กลิ่นหลักมันเป็นไม้นี่แหละทำให้นึกถึงนะครับ แล้วก็น้ำหอมตัวนี้หาดมได้หาซื้อได้ทั่วไปเลยตามห้างสรรพสินค้า แต่เราก็จะต้องโปรโมทให้กับทางเซ็นทรัลครับ เพราะว่าเราไปฉีดของเขามาดมมาเล่านะครับ ก็แนะนำโดยเฉพาะสาขาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครไปอุดหนุน ก็อยากให้ไปอุดหนุนที่สาขานี้ก็จะเป็นการขอบคุณด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่อง JayJarern เอาไว้ และกดกระดิ่งด้วยจะได้ทราบเวลาที่ผมอัพคลิปนะครับ เพราะผมก็อัพไม่แน่ไม่นอนเลยทีเดียว และให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับ แล้วพบกับผม JayJarern ได้ใหม่ในดมมาเล่านะครับในเทปหน้าบอกเลยว่า MFK 540 ยังไม่ลืมนะครับ ขออภัยอันนี้ไปฉีดของเขามาต้องรีบมาเล่าก่อนเดี๋ยวลืมนะครับ 540 เดี๋ยวจัดให้ตามที่ขอจริง 540 เขาขอมาก่อนนะ ก็พบกันในเทปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ